เสี่ยวมี่หยุน เราอาจจะต้องหยุดแผนการก่อนชั่วคราว ว่าไงนะครับลุงเฉิน คุณหมายถึงแผนการที่จะหลอกล่อเหลียงเย่กับฉิวชินเสียนกลับไปที่บ้านเก่าตระกูลเย่งั้นเหรอครับ ทำไมกัน พวกเราต่างวางแผนกันเอาไว้อย่างดิบดีแล้วนี่ ฉันประเมินฉิวชินเสียนต่ำเกินไป เขาเริ่มสงสัยในตัวฉันแล้ว แถมยังส่งคนคอยดูแลและจับตาฉันอีก มันไม่ง่ายเลยกว่าฉันจะหาข้อมูลข้ออ้างแล้วสกัดเขาหลุดออกไปได้ ทำไมกัน แบบนั้นเป็นไปได้ยังไง ไหนคุณบอกว่าพวกเราจะไม่ถูกสงสัยในตัวของคุณยังไงล่ะ เดิมทีแผนมันควรเป็นไปได้ดีไม่มีที่ติ แต่พอเฉียวชินเสียนเห็นรูปของป่ายซูในกล่อง สีหน้าของเขาก็เริ่มแปลกใจ ดูเหมือนเขาจะสืบข้อมูลป่ายซูอยู่แล้ว แล้วการที่ฉันนำภาพป่ายซูไปให้เขา มันถือเป็นช่วงเวลาที่บังเอิญเกินไป แล้วทำไมมันยังเป็นอย่างนั้นล่ะครับ แม้ว่าพวกเขาจะสืบเรื่องของป่ายซูอยู่ พวกเขาก็ต้องไปบ้านเก่าเพื่อหาข้อมูลอยู่แล้วนี่ครับ แต่ว่าตอนนี้เหลียงเย่กับเฉินเสียนก็เริ่มสงสัยแล้ว แบบนั้นพวกเราจะต้องเตรียมตัวก่อนที่จะไปบ้านเก่าแน่ เพราะงั้นพวกเราต้องหยุดแผนเอาไว้ก่อน ไม่เห็นด้วย เพลง พวกเขาฆ่าแม่ของผม ยังไงก็ไม่มีทางเสียอยู่แล้ว โอกาสอยู่ตรงหน้าแท้ๆ จะให้หลุดกลางคันแบบนั้นได้ยังไงกัน เสี่ยวไม่หยุนเด็กโง่ เธอไม่ได้รับบทเรียนของแม่ของเธอหรือไง ปัง อย่าปล่อยให้ความแค้นครอบงำ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังมีโอกาสแก้แค้นอยู่เสมอ ผม มี่หยุน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเธอ เธออย่าประมาทเกินไป เราไม่ควรรีบร้อนทุกอย่างยังเป็นไปตามแผน ขอแค่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ โอกาสก็ยังมีอยู่เสมอ งั้นก็ได้ครับ ไม่ได้ เราจะปล่อยให้โอกาสดีๆแบบนี้ไปไม่ได้ ลุงเฉินคงแก่แล้ว เลยไม่อยากจะเสี่ยง เราเชื่อฟังเขาไม่ได้ เราต้องวางแผนให้ดี ค่อยๆลงมือ มี่หยุน ฉันดูแลแม่เธอมาตั้งหลายปี ฉันไม่มีทางปล่อยให้เธอเป็นทำร้ายหรอก สิ่งที่เธอควรพูด ฉันก็พูดไปหมดแล้ว ฉันไม่สะดวกที่จะอยู่ที่นี่นานนัก ฉันขอตัวก่อนล่ะ ตาแก่นี่เอาแต่เรื่องที่ดูแลแม่มาพูด ฉันไม่เชื่อหรอก ฟังแกหรอก คืนนี้ฉันจะไปบ้านเก่าของตระกูลเย่เพื่อเตรียมการ บ้านเก่าของตระกูลเย่ จินเสียน นายยังไม่เคยมาที่นี่สินะ นี่คือสถานที่ฉันเคยอยู่ในตอนเด็ก เย่เอ๋อ ฉันไม่มีโอกาสได้เจอเธอตอนเด็ก แต่ว่าชีวิตที่เหลือฉันขออยู่เคียงข้างเธอนะ ไม่ว่าเย่เสี่ยวหงจะมีเป้าหมายอะไรหรือฉันรู้สึกอยากจะขอบคุณท่านที่ทำให้เธอรู้จักเธอ ชินเสียน ถ้าจะบอกว่ารักไว้ค่อยบอกตอนกลับบ้านดีกว่านะ ใครจะบอกนายกันฮะ หน้าไม่อาย เย่เอ๋อตอนเขินนี่น่ารักจังแฮะ เป็นยังไงบ้าง ชินคุณเฉียว เมื่อคืนนี้เสี่ยวไม่หยุนได้แอบมาที่นี่ บ้านตระกูลเย่ครับ แถมยังซื้อน้ำมันเบนซินจำนวนมาก เกรงว่าตอนนี้เขากำลังเฝ้าอยู่ที่ไหนสักแห่ง ไม่ไกลที่จากที่นี่ ฮึ เขาใจร้อนมากจนตกหลุมพรางของเราจริงๆ แล้วคนของพวกเราไม่ได้ถูกพบใช่ไหม ไม่ต้องห่วงครับคุณเฉียว เสี่ยวไม่หยุนแทบไม่รู้สึกตัวเลยว่าคนที่ของเขาถูกล้อมไว้แล้ว ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย